สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Metal Red ครับผมต่อจากใน part ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมกดเออลืมกดบันทึกบันทึกภาพเฉยเลยโอเค <laughs> โอเคนะต่อจากใน part ที่แล้วนะครับผมก็อ่าเราก็เดินทางไปที่ยิมครับนะไปครับ นี่ฮะยิมของเรา ยิมของเราก็เหมือนท้องฟ้าของเรา นะแล้วผมได้ไปเก็บเลเวลมาเพิ่มแล้วนะฮะ ก็เลเวลประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนี่ฮะ นี่คือที่ผมได้ทำการเก็บเลเวลมาแล้วนะฮะ ก็ประมาณเลเวลนิดหน่อยนะครับผม มาเราต้องสู้แล้วล่ะ เลเวลเกินประมาณหนึ่งเลเวลนะครับเออให้เราเลเวลน้อยกว่าเยอะได้ไง มาครับ เมกาเดนริวผมใช้ Steamroller ก่อนเลยครับได้ได้ท่าใหม่เลยตอนอัพเลเวลครับ มาเมกาเดนริว Steamroller เพิ่ม Attack ครับผม Special Attack นะฮะ Cotton Guard นะครับผมเพิ่ม Defense Steamroller เพิ่ม Attack ครับผม Power Gem ครับ ติด cri อีกแล้ว ถ้ามันจะ cri อะไรบ่อยขนาดนั้น ไม่ได้แล้วว่ะ Resist ครับ Cotton Guard นะครับผม อ่า Horn Lead Power Gem ครับผม Horn Lead Power Gem ครับ Horn Lead ครับผม มันมัน cri อ่ะเออ มัน critical ฮะ อ่ามันมีน้ำแข็งด้วยใช่ไหม โอเคไหม ลิซดอนครับผม Flame Blast ครับผมมันถึกว่ะ Mega Kick อือหือ เอาว่ะมาป่ะ Water Pulse ครับผมตายฮะ Sword Dance ฮะ Discharge ครับผม Sword Dance นะ โอเค Brick Break ครับผมไม่รอดฮะ Magnitude หก Magnitude แปด Power Gem ครับ ตายโอ้ยดิกด้า Magnitude เจ็ด Magnitude เจ็ดเอ้ยดิกด้าดิกด้ามาว่ะ โอเค Fairy ไหม Iron Head Magnitude เจ็ดเออดิกด้าล่ะดิกด้ามาว่ะคราวนี้ โอ้โหเลี้ยงดิกด้านี่มันดีจริง ดิกด้าตอนเดียวเก็บหมดนะฮะโอ้โห ดีที่เราแบบไปจับดิกด้ามาต้องสองตัว <laughs> ดิกด้าแบก เออ ผมลืมลิซีดก่อนอ่ะ ยามันมีแค่ potion เลยนะ โอเค ชนะแล้วเราก็จะทำการ นี่ตรงตรงนี้ผมก็ไล่เก็บเลเวลหมดแล้วครับผมนะ เฮ้ย เทรนเนอร์คนนี้สู้แล้วไม่ใช่เหรอ เออ เมกาฮัตซัมครับผม ฝ่ายแฟงครับ ผมเก็บเลเวลหมดแล้วนะพวกเนี้ย พวกนี้ผมสู้หมดแล้วครับ แล้วผมก็ไปได้ อ่า เนี่ย ไล่จับมอนแถวนี้มาด้วยครับ เพราะว่ามันเก็บเร็วนาน ตรงนี้มีสตาร์เบอรี่อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มี rare candy อันหนึ่งผมเก็บไปแล้วนะฮะ <laughs> ตอนระหว่างเก็บเลเวลนะ โอเค เฮ้ย ลืม ลืมจักรยาน ลืมมาจากจักรยานได้ไง ลืมจักรยาน โอเคครับ บัตรจักรยานครับ มีคนลองซื้อจักรยานมา มันบอกว่าราคา เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม ความจริงมีคนลองแล้วนะฮะ มันซื้อไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเกมมันน่ะ ไม่มีทางที่เงินมากถึงขนาดนั้นได้ครับ มันมีจำนวนเงินตันอยู่นะฮะ โอเค มันให้เก็บเงินได้ไม่เกิน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ แต่ราคามันอยู่ที่ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ หนึ่งล้านใช่ไหม เออ มันห้ามเกิน เก้าแสน เออ โอเค ได้จักรยานมาแล้วครับผม เราก็ลองลิงจิตเตอร์เลยนะฮะ อ่า กระเป๋าอยู่ไหน ก็แลคลี่ได้หนึ่งเม็ดนะฮะ อ่า กระเป๋า ลิงจิตเตอร์ ไอ้มาแล้วจักรยาน จักรยาน ไป อาจจะว่า มีน้องนะครับผมมาเม้มว่า part ที่แล้วพี่ครับ มันขึ้นเรือไม่ได้ครับ อ้าว ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่ๆก็ขึ้นได้เฉยเลยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงอะไร บางคนก็เข้าได้ บางคนก็เข้าไม่ได้ ฮอนลีดครับผม เดี๋ยวเราเข้าสู่เมืองหน้า เราจะน่าได้จะใช้กบชิแล้วนะฮะ กบกายร่างได้แล้วนะ อ่า โพนิต้าครับ โอเค ฮอนลีดครับ โกดักผมไม่เปลี่ยนฮะ ตัวแบกของเรา ใช้โปเกมอนในตำนานบีแบกนะแบก เอาเมกาคิกออก ไม่แรงเลยฮะ สโลโปกครับ ดูดเลือดครับ โอเคเรียบร้อย มาครับ ลิซดอนนะ คือ ที เอ็ม สี่สิบ อ่า ต้อง เอ้ย ลุง มา เออ อะไรกัดแขน เคยวิ่งแอทแทก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีวาร์ อีวาร์ที่สู้ไม่ได้นะ เปลี่ยนตัวครับผม เกโคกะครับ วอเทอร์เพาครับผม เรียบร้อยฮะ ตื้อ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  โอเค เมกาไคลอสผม Flame Blast ครับ เดี๋ยวถึงเมืองหน้าเดี๋ยวรู้เลย Flame Blast ครับ เดี๋ยวเมืองหน้าเราจะได้ซื้อหินเมกากันแล้ว เดี๋ยวรู้เลยนะ ตอนนี้ต้องทนให้ฝั่งตรงข้ามแกล้งเราและใช้ร่างเมกาก่อน อืม อยู่ก่อน โอเค ถ้าแฟตที่เราใช้เวลาหานานใน part ที่แล้ว ไม่มีตัวไหนเรียนได้เลย โชคดีที่ part ที่แล้วเนี่ย อ่า ก่อนตอนตอนตอนที่เราเก็บเลเวลนะฮะ ผมได้ทำการ <laughs> จับ Pokemon มาเยอะเลย <laughs> มันเวลมันขึ้นช้ามันนานอ่ะ เออ เก็บเวลนานอ่ะ ผมก็เลย <laughs> นะ ผมก็เลยจับ Pokemon แก้เซ็ง <laughs> โอเคนะ เก็บเวลมันนานอ่ะ เออ จับ Pokemon แก้เซ็งแม่งเลยอ่ะ ผมว่าแถวๆนั้นแหละนะ โอเค อุ้ย มืดว่ะ มองไม่เห็นกระเป๋าด้วย ต้องลงมาก่อนนะ ที เอ็ม นะผมท่าแฟลต ตัวนี้น่าจะเรียนได้ เพราะว่าผมใช้จิตวิญญาณเอานะฮะ โอเค ท่าแฟลตนะ ถ้าใครอยากจะไปจับครับผมนะ ตรงที่ข้างๆเมืองยิมสายฟ้า นะฮะ ตรงข้างเมืองสายฟ้าสามารถหาจับได้ แฟลต ว้า สว่างสวัยอันตรายไปทุกที่ พายุหมุนฝุ่นตลบกลบแผ่นดินทันที มนุษย์สัตว์ฝุ่นตลบหนีกระจัดกระจาย เมื่อวิญญาณลอยกายลอยอะไรเพลงดักแก่นะครับผมช่างมันเถอะ เอาแล้วผม เมกาไคลอสผม Water Pulse ครับ ซิมิทอสดอกเดียวตาย Flame Blast อืม มัก ดิกทริโอ อุ้ย แม็กดิจูดหก ดิก นี่แหละ ดิกด้า ดิกด้าก็ต้องดิกแหละ อ่า ชุบชีวิต ไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครควงเธอข้าทลาย มันน่าจะมีสป รีเพลป่ะ เออ ไม่ได้ซื้อเลย มันหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อเลยครับ หมดทองเมื่อก็เป็นตัวเธอเอง ว่าเธอเผาวันคำอ่ะ ใครช่วยชีวิตเวรกรรมอังโคไป ยุจะ วอเตอร์เพานั่นแหละ ใครจะถึงเมืองที่เราจะกลายร่างกบชิได้ กลายร่างเมกาได้แล้ว มันชื่อว่าเมืองคาลู คาลูดอน คาลูเลนป่ะ เออ คาลูเลน ตรงนั้นจะมียิมพืชอยู่ครับ วอเตอร์เพาครับ โอเค อ่า วีซิง โอเค เรียบร้อย มันชื่อว่า วีซิง เหมือนชื่อแอปเลย แอปที่เอาไปร้องเพลงอ่ะ เออ ไปครับ เฮ้ย นกอะไรครับเนี่ย ไนท์เชดครับผม Water Pulse ครับ Water Pulse ครับ อืมฮึฮึ บักไบ แทนห้า ฟูลี่ คัตเตอร์ เปลี่ยนตัวครับผม ลิซาดอนมา เฟลมบาร์ครับผม เรียบร้อยฮะ ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เปลี่ยนใจไม่ให้เป็นรักเธอ แม่ โอ้โห ไป เจอโปเกมอนหินทันทีเลยนะ มาครับ Flame Blast ครับ ตื้อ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  อ่า Wing Attack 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 เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เป็นไฟกับผีนะ ใช้ไฟไม่น่าจะเข้านะฮะ ปกติธาตุเดียวกันจะตีไม่ค่อยเข้า หินด้วย ไฟตีหินไม่เข้านะฮะ ไอคนนี้ก็ต้องใช้โปเกมอนหิน อ้า ไม่ใช้ เฮ้ย เมกาการูรา ตัวนี้มีความสามารถคือ Double Attack นะฮะ มันโจมตีได้สองครั้ง Mega Punch ฮะ ติดคลิครับผม อือหือ คือลูก ลูก ลูกมันก็ตีได้ไง เออ ตีได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะฮะ มันก็เลยเป็นความสามารถของร่างเมกาคือ Double Attack ฮะ โอเค เลือดเหลือน้อยก็เปลี่ยนตัวเลยครับ หลบข้างบนโดนข้างล่าง โอเค Brick Break ครับ ตึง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 เฮ้ยโดนอยู่ดี โอเคฮากาเนียวครับผม Sword Dance ครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม Brick Break ครับ ถ้า Sword Dance นี่จะเพิ่มพลังโจมตีถึงสองระดับนะฮะ Brick Break ครับ เป็นท่าที่ดีครับ ซอ Brick Break ครับผม หนึ่งระ ถ้าเราเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งระดับเนี่ยพลังจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหก นะฮะ ต่อไปก็จะเพิ่มอ่าเป็นอีก ศูนย์จุดสี่ อ่ะเออเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ประมาณนั้นฮะ มันไม่ได้แบบเพิ่มสองระดับคือสองเท่าไม่ใช่นะฮะ มันมีวิธีคำนวณของมันอยู่ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มแบบ ถ้าเราเพิ่มประมาณอ่านิดหนึ่งระดับใช่ไหม อ่ามันก็จะเป็นหนึ่งจุด กว่าเออหนึ่งจุดสอง อีกครั้งหนึ่งนะมันก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้น ถ้าเราเพิ่มเพิ่มไปครั้งหนึ่งนะมันจะเป็นหกระดับอ่าตีตัวเองตายเฉยเลย เนื่องจากพลังโจมตีเยอะเกินไป ก็เลยตีตัวเองตายนะ อ่าครับ รู้สึกว่าถ้าเรา Sword Dance ครบสาม ครบสามครั้ง จะไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่านั้นแล้วนะฮะ คือเกมมันถูกจำกัดเอาไว้นะฮะ ว่าเราจะไม่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้มากไปกว่าหกระดับนะนั่นคือสามเท่านั่นเองครับ พลังโจมตีจะเพิ่มมากกว่าสามเท่าไม่ได้นะ เช่นเดียวกับค่าอื่นด้วยครับผม เช่น speed นะฮะ ป้องกันอะไรพวกนั้นครับ การเพิ่มไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่าหกระดับนะฮะเออ Horn Lead ครับ ไปครับ Horn Lead Horn Lead นั่นแหละฮะ เปลี่ยนเป็นการโจมตีกายภาพและดูดเลือดคืนมาจากพลังโจมตีของเรานะฮะ โอเค Horn Lead ถ้าสังเคราะห์แสง เอ่อ โอเค แมกนิจูดเจ็ด ไม่ได้แฮะ เฮ้ย ไฟก็ไม่รอดครับแบบนี้ โอเค Horn Lead ไม่มีตัวอะไรแก้พืชเลยว่ะ เออ มาครับ เรียบร้อย ชุบก่อน ถ้าเราปล่อยให้ Pokemon ตายแล้วไม่ชุบนะฮะ เราก็จะเสียในส่วนของ อ่า อะไรนะ ไอ้อะไร อี พี ตอนที่มันแชร์นะครับนี่ครับทุกครั้งที่เราชนะได้ใช่ไหมเราจะได้ อี พี ทุกตัวเขาเรียกว่า อี พี แชร์ออนะฮะได้ อี พี ทุกตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรายังไงก็ต้องชุบเอาไว้นะครับผมถึงจะไม่ได้ใช้ก็ต้องชุบเอาไว้ครับเพื่อเอามารับ อี พี ได้เองครับผมได้ค่า Glasto Acid นะครับผมไม่เอาครับตื้อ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 มาอยากจะไฟกับพี่กันมาตัวนี้ฮัตซัมนะครับผมฮัตซัมเป็นห้าแมลงเหล็กนะครับแพ้ไฟสี่เท่าครับแมลงก็แพ้สองเท่าเหล็กก็แพ้สองเท่าก็เลยเป็นสี่เท่านะฮะตัวนี้น้ำน้ำแข็งเปลี่ยนตัวโอโรล่าบีมครับผมอ่ากีก้าเดนครับฮิตไออะไรนะเขาเรียกว่าสลีปเปอร์เออดูดเลือดครับอะดูดเลือดครับสลีปเปอร์ได้เจออีกทีที่ที่ป่าเกาะสามโอเคตัวนี้โปเกมอนหินหินหินไฟป่ะหินไฟฮะมาคนนี้หลบไม่ได้ครับกีก้าเดนอืมเลือดเต็มแล้วอะโอ้มันพืชมันก็มันจะมีดีอย่างหนึ่งครับถึงมันจะแพ้แพ้ธาตุเยอะแต่ว่ามี skill ประเภทอะไรนะอ่าโอเคแฮนด์แม็กนิจูดกันประเภทที่ดูดเลือดได้ครับแต่ถ้าที่มันชนะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับอืมลีซีดกีก้าเดนฮอนลิสกีก้าเดนฮะโอเคโอดิสมาผมต้นพืชครับฝ่ายแฟงนะแป๊บเดียวเลเวลประมาณสี่สิบกว่าๆกันแล้วอ่ะหลบมาฝั่งนี้เลยครับคนนี้มีไอเทมเปล่าเป็นนับเบอร์รี่ครับเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยทำไมมีเสียงโดเนทด้วยฟูริซอร์เฮ้ยผมคือเวลาที่ผมอัดคลิปแล้วผมก็ทำการ live stream ที่ทวิตทวิตทีวีไปด้วยแต่ไม่มีคนดูหรอกครับมันจะมีคนดูศูนย์คนนะก็คือผมจะบันทึกมันเป็นแบบว่าบันทึกไว้สองที่อ่าฮะบันทึกคลิปไว้สองที่อะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพลาดนะฮะเออคลิปเสียขึ้นมาแล้วก็ไปดึงเอาจาก live live stream ของทวิตที่ดูย้อนหลังได้นะฮะเออก็ไปโหลดกลับมา แต่พอเราโหลดกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะเราก็สามารถเอามาใช้ในการตัดต่อได้เออจริงๆทวิตทีวีมันไม่มีใครดูหรอกครับนะ เมกาเดนครับ ถ้าใครแอบมาดูก็ได้เห็นได้เห็นคลิปก่อนชาวบ้านเขาอ่ะเออผมก็เปิดสถานะอยู่นะแต่ว่าไม่มีใครดูหรอกนะ คือกิกาเดนฮะ มันเป็นที่เอาไว้เผื่อนั่นเอง เผื่อคลิปเสีย มันก็มีหลายครั้งนะที่แบบคลิปเสียสุดท้ายผมก็ต้องไปดาวน์โหลดจากวิทีวีมานะฮะ แล้วก็เอามาใช้ในการตัดต่อแล้วก็ลงคลิปอีกรอบหนึ่งมาครับ โอเค สายฟ้ามาแบบนี้ดิกด้ามาครับ ดิกด้าครับผม Earth Power ครับ มันไม่แรงฮะ ดิกด้าเป็นกายภาพครับ ต้องใช้ Earthquake กันแหละ ดิกครับ นั่นแหละครับใช้โจมตีกายภาพเอาครับ แต่ติดชานี่แหละ ดิกครับ ไอตัวนี้เลวิเทตนี่นะ โอเคครับ Iron Head ครับเมื่อกี้มันเป็น Fairy ด้วยครับ เรียนท่า Submission นะผมไม่เรียนครับ ท่าตัวตายตัวแทนนะผม อ่ามาลูกไม้ ดิก เรียบร้อยครับ นี่แหละดิกด้า ดิกด้า เอ็ม วี พี จะจัดคลิปนี้ โอเค อืมฮึ แต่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 เอ้ยเบรเดน เดี๋ยวก่อนนะฮิวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เบรเดน สวัสดีครับจะไฟกับพี่ใช่ไหม โอเค หุย เร็วห้าสิบห้า บ้าไปแล้ว เมกาจูคายครับผม Steamroller ครับ อากาลิตี้ครับผม Steamroller ครับ Steamroller ครับ Steamroller ครับ เกือบตายแล้วอ่ะ Horn Leech ไม่ได้ครับพลังโจมตีไม่พอครับ บอกสวัสดีครับผม Horn Leech ครับ Slam ผมตายเลยฮะ Flame Blast ครับผมมันเป็นมังกรด้วยนี่หว่า เวนเอ้ย บอกสวัสดีครับผมดิกครับ โอ้โหแค่ตัวเดียวอะเนี่ย เออ เดี๋ยวโอ้โหดูรีวิวดิแล้วเมกาใส่เราด้วยเออเป็นไงดิกด้าเราโหดเออ ดิกได้ เอ็ม วี พี จริงๆ บาชาโม่ว่ะ ดิกครับ ดิกครับ เพื่อ โอเค จิก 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 เฮ้ย Water Pulse ครับผม ก็ได้อยู่นะ Water Pulse ครับ โอเค เรียบร้อย ตายห่า ประเด็น เรียบร้อยนะ แหม เลเวลเองเยอะมากเลยนะ ห้าสิบกว่าเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลายร่างกบชี้ก่อน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ อืมฮึมฮึมฮึม อ้าว สวัสดีครับ เฮ้ย หินเมก้ามาเก้าพัน มาแล้วว่ะ เอาหินเมก้าเอ็กมา โอ้โห นี่ไง เมก้าเพียบเลย มีครบทุกอัน แมกมา เมกาสโตน ไปทำอะไรอ่ะ ซื้ออันหนึ่ง Final Form ก่อน save ก่อน เดี๋ยวซื้อไปบักมา ไม่มีตังพอ Trade Stone ศูนย์บาท Ice Stone ไอ Trade Stone นี่ไปทำอะไรอะ มันมันศูนย์บาทใช่ไหม ถ้าเราขายได้ไหม เฮ้ย ขายไม่ได้เว้ย เออ <laughs> จะลักไก่ซื้อศูนย์บาทแล้วขาย <laughs> โอเค เรามีคนติดตามเพิ่มว่ะ เออ งงกันนะ คนดูศูนย์คนแล้วคนติดตามเพิ่มได้ไงวะ <laughs> มันมาจากไหนวะ อ๋อ มันเป็นการติดตามจากไอ้ YouTube เออ คนติดตามจาก YouTube ผมใส่ผิด อ่า Water Stone โอเค มาฮะ Water Stone นะผม ใช้ไม่ได้ หรือว่าเขาจะให้เรา give วะ give ให้เกโคกะ ไหนลองดูครับ โอเค ไหนดูสิ กบชิ เฮ้ย ได้ได้เอ้ย ใส่หินน้ำให้ฮะ โอเค Water Pulse ครับ เมกาชิน มาว่า โอ้โห กบชี เอ้ยเอ้ย ดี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  อ่า ลืมไปนะ โอเค เมกาชิน โอเคไหนไปดู status ก่อน status สิบ อ่าหนึ่งห้าหนึ่งหกสิบเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ร้อยยี่สิบหกนะครับผม โอเค อ่าตาแล้วก็ปกติแล้วเท่าไหร่อ่ะ อืม ขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ขึ้นนะฮะ ขึ้นมาห้าสิบหน่วย พลังโจมตีนะ อืม อ่าแต่แต่ไม่ไม่เทียบกับโปเกมอนภาคโอเมก้า Red นะ โอเมก้า Red แบบเพิ่มขึ้นเวอร์มากเลยนะ <laughs> โอเค ต่อไปลิซาดอนนะฮะผม เอาหินเมก้าให้ครับ กีฟ เดี๋ยวไปเอาท่าท่าบินก่อน อืม ทางนี้ฮะ เดี๋ยวนะ สู้กับสู้กับสองผัวเมียนี่ก่อน โอเค แกะร่างเมก้าครับผม โอเค ปื๊ดปื๊ด เอามันทำไมไม่ไม่แกะร่างเมก้าวะ ไฟแฟงครับ แกะร่างเมก้าได้สั่งตัวเดียว อ๋อมันเป็น double battle มันก็เลยไม่เห็น มันน่าจะ bug นะฮะ แกะร่างได้ครั้งเดียวครับ ลิซาดอนมันตีแรงไปอ่ะ โอเคครับ เอาท่าบินฮะ ตายแน่นอนฮะ แกร่างเมก้าแล้วสแลช ยังไงก็ตาย <laughs> โอเค แต่ถ้าแกร่างเมก้าครับผมเนี่ย แกร่างเมก้าเห็นชัดแล้วเนาะ เออ นะว่าสามารถแกร่างเมก้าลิซาดอนดำได้ แล้วก็มีเมก้าอีกเพียบเลย เดี๋ยวต้องเก็บตังค์มาซื้อนะฮะผม เอาละเดี๋ยวสมุม Saiber ลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะ เดี๋ยวต้องไปตัดต่อก่อน เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ